สวัสดีครับ นี่ก็คือวัดป่าภูหัง ก็จะมีพญานาค นะครับ อยู่สามตนนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปเด้อครับ มื้อนี้กับผมมาเบิง กะถ้ามีอะไร ล่วงเกินก็ขออภัยนะครับ
I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, baby. Oh, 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 和你一起，我不再怀疑。哦哦，因为你就是我，我就是你。
วัดชื่อวัดอะไรนะที่น้องลง
วัดเวฬุวัน
ว่าวัดเวฬุวัน
ใช่ วัดเวฬุวัน อันนี้วัดป่าภูหัง ที่เราถ่ายอยู่นี้
เงียบมากเลย
แสดงว่ามันปีนไปได้ไง
ต่อขึ้นไปมันชันไหม